100 บาทคุณโยมเดี๋ยวมารับนี่ก่อนเลยก็ได้ ปรารถนาดีๆนะโยม แบมือละ นะโมพุทธายะยะถาพุทโธนาทีมาสังโฆอปามัจจุปาเตชะสมิพระโภจนาวิเวนะเมตตามุกุณาหุปานีทายินียายิโนมะพุทธโกอาคนทั้งหลายคือปัญญาโคสองข้านะโมพุทธายะ
โยกถ่ายรูปให้แม่ดิโยก ถ่ายรูปให้แม่ดิ อันนี้มันเป็นวิดีโอนะ
ขอให้รวยรวยเฮงเฮงเฮงรวยรวยจ้ะ โอ้มากี่คนเนี่ย1 2 3 5วันเอาได้ปะ5 คนเลยเอาไป สติธนาสุกิตาผลตุนาชาลีตินะขอให้ลูกมีสติปัญญาสามารถมีความรู้มีความเฉลียวฉลาดในการอ่านเขียนเลย
เอากี่บาท ตั้งแถวเลย
แต่เชิญได้เลยนะผู้โยมนะเชิญได้เลยจะร่วมบุญร่วมกุศลกันสร้างบุญสร้างกุศลกัน อันบุญทานทางนี้ทำได้ตามใจชอบนะตามพรบพระพุทธศาสนา อันบุญนี้ทำได้ตามศรัทธานะจะทั้งสาธุชนด้วยใจบุญอย่าเชิญได้เลยนะผู้โยมนะต่อบุญต่อบุญ
สวยไหมไหนเดีย อ่ะ ลองยืนได้ตรงนี้ถ่ายให้
ต่อคุณงามความดีต่อบารมีของเราเข้าไว้ต่อฐานะของเราให้สูงส่งยิ่งขึ้นไปเช่นพระป่ารอยฟ้าจ้ะ
สวย
เยี่ยมสงเยี่ยมส่งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยก ยืนตรง ยกยืนตรงไฟหน่อย
ตานะ ใครไปก็ติดใครไปก็ต่อกันนะคุณโยมไม่ติดไม่ต่อเราจะรอคุณโยมทำไมนะคุณโยม
เออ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  โอเค
ในวันพรุ่งนี้คือวันที่1ได้มาแล้วคุณโยมนะน้องจากนคร จากนี้ไปมาร่วมบุญร่วมกุศลกันสร้างบุญสร้างกุศลกัน พระเดชพระคุณท่านคุณโยม
ตะกาย
เพื่อน
ตะกาย
คุณโยมอ่านรอเติมเงินเอาไว้ด้วยนะเราใช้ทุนเก่าของเราหมดแล้วเราก็สร้างของเก่าสิ่งใหม่ของเราเอาไว้ก่อนให้เกิดผล
เดี๋ยวไปยืนตรงนู้นน่ะตรงน้ำตกสิเดียวไปยืนอะไรอย่างนั้นล่ะ
ร่วมบุญร่วมกุศล ธรรมะเงินทองคุณโยมนะร่วมไปที่ด้วยกันได้ธรรมะเงินธรรมะทองนะ
ไม่ต้องจับสายลองยืนตรงน้ำตกแล้วยายจะถ่าย เออนั่นแหละ
ร่วมบุญร่วมกุศลกันสร้างบุญสร้างกุศลกัน
เอาโยกขันหน้ามา โยกขันหน้ามา
สร้างสมกันเข้าไว้นะ
เอาจะพ่องออกมาที่ถ่ายครอบครัวอายก อาอีก
ช่วงอยู่ในทางต้นขาหมาโพก็ได้นะคุณโยมนะที่องค์เงินองค์ทองนะเอาไม้ค้ำโพนะ
อ่ะ
โพ
อู้ยสวยมากเลยอ่ะ
โยม
เย็นด้วย
เอาไว้นะ เดี๋ยวจะตามสาธุให้หนูนะร่วมบุญร่วมกุศลนะเชิญได้นะคุณโยมนะต่อแบงค์ต่อบุญติดได้ไว้
เออ
ติดทางด้านไหนเลยคุณโยม
เออ สวยอ่ะ
ก็เชิญได้ เดี๋ยวนะ
อยู่นี่ต้องนานไม่เคยดูเห็นได้
ตอนกลางวันก็สวย
เออ
บอก
โอ้
แต่ตอนกลางวันมันร้อนไง
เออ กลางคืนมันอากาศเย็นนะ
น้ำไม่น้ำตก
สวยไหมคะพี่น้องสวยบ่
เออน้ำ
สวยมากๆเลยเนี่ย
โยมเลย ขอรวยยิ่งขึ้นไปและขอทำคุณโยมที่คุณโยมยิ่งขึ้นไป
อายกไปถ่ายนี่แม่นี่ แม่จะนั่ง
เพียงนะร่วมบุญร่วมกุศลกัน อยากได้อะไรที่มี 10 บาท
เดี๋ยวออกมา ออกมานี่ ออกมานี่
ใบเดียว อยากได้ ให้ไปอีกสองใบ
อุ้ยออกสิ
หมดเรียบร้อยแล้ว 50 บาท
ทำแอคหน่อย แอค
นะโมพุทธายะ ยะโมนะ มีมหาโตมา 50 บาท ไปได้